ไอ้ต้าเตรียมตัวหาน่ะลูกเอ้ย เตรียมตัวลงท่งนาเจ้าน่ะ <laughs> หัวเนี่ยป้า เตรียมตัวลงท่งนาเหรอหัว <laughs> อ้าวเนาะ ก็เตรียมตัวลงท่งนาแล้ว เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนคือหมู่ บ่นั่น บ่มีโรงเรียนอนุบาลพี่น้องเอ้ย มันบ่มีเด็กเรียน โรงเรียนเด็กน้อยเนาะ บ่ได้มีบ่อนฝาก ถ้ามีโรงเรียนฝากเด็กน้อยก็คือสิดีเนาะ เอ้า ลูกไปโรงเรียนสิถามแม่เนาะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลูกก็ได้ ไปโรงเรียนก็ถามแม่ว่ามื้ออื่นเป็นวันหยัง
มื้ออื่นก็วันศุกร์
ห่าน มื้ออื่นวันศุกร์ป้าว่ะ ห่าน วันศุกร์ได้ก็วันเสาร์ว่ะ บ่ซ้ำ <laughs> น้องต้าซ้ำนี่เนาะ น้องต้าบ่ได้เฮียนก็ยังจัก
เฮียนหยังวันศุกร์
วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์แล้วว่ะ อ้าว ว่าตัวเองไปโรงเรียน แม่ก็บ่จักนะ แม่เกี่ยวแต่ข้าวด้วย วันหยังซะ ก็วันศุกร์ป้าว่ะ
แม่นบ่วันศุกร์
แม่นบ่
มากำลังเกิดน้องเตอร์
ฮะ วันเกิดใช่บ่ แม่นบ่ วันที่หยังมื้อนี้ปะ
วันที่ 2
วันที่ 2
วันที่ 3 บ่วันเกิดน่ะ แม่น
วันที่ 3 เดือนหยังมื้อนี้
เดือน 11
ป๊อ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย มัวแต่เกี่ยวข้าว มัวแต่เฮ็ดเวียก โอ้ย
แม่นบ่ คือจำได้แท้
บ่ เจ้าคือจำได้ เออ สงสัยสิเพิ่นสิจื่อว่าอันตอนเกี่ยวข้าวได้เนาะ พี่น้องเอ้ย เปิดภาพออกมาตอนเช้าๆ กะ มีติบข้าว เต้าน้ำ มีสาด มีหมอนคือเก่า มื้อนี้ก็ได้เนาะ ตอนเช้าๆ มื้อนี้ก็สิเอาน้องต้าเพิ่นไปอยู่ฮ่มไม้ฮ่มตอกคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตามเคยเนาะ โดยก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อเนาะ สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดทุกผู้ทุกคน FC กันเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องค๊อปเตอร์อีกแล้ว มื้อนี้ก็เก็บเอาสาดเอาหมอนเอาติบข้าวไปให้ลูก ไปนั่งอยู่ฮ่มไม้ฮ่มตอก แม่ก็สิเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผู้สิเอาเฮากะมีแต่เจ้าแต่นาย กำลังเตรียมตัวไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนอยู่พี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยครีม เอื้อยซิมมี่ ไอเตอร์กะสบายดีดุ โดยพากันกินข้าวอยู่ กินข้าวแล้วบ่ พากินข้าวกับลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย ฮอทดอกเนาะ กินข้าวพากันไปโรงเรียนลูกเด้อ ตอนนี้กะประมาณ 7 โมงเนาะ 7 โมงเช้า ไอ้ต้าเตรียมตัวหาน่ะลูกเอ้ย เตรียมตัวลงท่งนาเจ้าน่ะ <laughs> หัวเนี่ยป้า เตรียมตัวลงท่งนาเหรอหัว <laughs> อ้าวเนาะ ก็เตรียมตัวลงท่งนาแล้ว เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนคือหมู่ บ่นั่น บ่มีโรงเรียนอนุบาลพี่น้องเอ้ย มันบ่มีเด็กเรียน โรงเรียนเด็กน้อยเนาะ บ่ได้มีบ่อนฝาก ถ้ามีโรงเรียนฝากเด็กน้อยก็คือสิดีเนาะ แต่อันนี้บ่มี แล้วเฮาก็สิได้เอาไปนำคือเก่า บ่มีผู้เอาพี่น้องเอ้ย ว่าสิเมือฝากไปนำน้องเชอกะ ບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນສິ ຄືເຫັນຄລິບບ່າວຈັນເພິ່ນໄປຂໍເອົາຄົນງານນຳນາບ່າວຊຽງ ເພິ່ນສິເອົາໄປນາແມ່ຕຸ້ຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍຢ້ານເພິ່ນໄປເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະມື້ນີ້ເນາະ. ແມ່ນ້ອງເຕີກໍບໍ່ໄດ້ໄປຝາກໄວ້ນຳແມ່ນ້ອງເຊີ ກໍເອົານ້ອງຕ້າລົງໄປຄືເກົ່າ. ເອີຍ ຊິມมี่ ຫວີແມ່ຜົມມາລູກ. ໂດຍ ຕຽມຕົວລູກ ພາກັນກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກັບລູກຊີ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຍັງ? ເອີ ໄປຖືເອົາເກີບນະເຮົານະ ໄປ ໄປ ໄປຊະ ໄປ ລົງໄປທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ໄປເຕີ ແມ່ໄປເດີ້. ໂດຍ ແມ່ໄປນາ ໄປລູກ ໄປ ໃຫ້ຕ້າໄປຖືເອົາເກີບໄປລູກ. ໄປກ່ອນເດີ້ ໄປ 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 ໃຊ່ ຖືເອົາເກີບ. ຍັງ ໄປ ເອົ້າ ລູກໄປໂຮງຮຽນ ອີຖາມແມ່ເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກກໍໄດ້ ໄປໂຮງຮຽນກໍຖາມແມ່ວ່າມື້ອື່ນເປັນວັນຫຍັງ?
ມື້ອື່ນກໍວັນສຸກ.
ຫານ ມື້ອື່ນວັນສຸກປ້າວ່າ.
ແມ່ ແຕ່ວັນສຸກ.
ຫານ ວັນສຸກໄດ້ກັບວັນຊໍວ່າ ບໍ່ຊ້ຳ <laughs> ບໍ່ຊ້ຳນ້ອງຕ້າຊ້ຳນີ້ເນາະ ນ້ອງຕ້າບໍ່ໄດ້ຮຽນກໍຍັງຈັກ.
ຮຽນຫຍັງວັນສຸກ?
ວັນສຸກແລ້ວກໍວັນຊໍເນາະວ່າ. ອ້າວ ວ່າຕົວເອງໄປໂຮງຮຽນ ແມ່ກໍບໍ່ຈັກແລ້ວ ແມ່ກ່ຽວແຕ່ເຂົ້າດ້ວຍ. ວັນຫຍັງຊະ ກໍວັນສຸກປ້າວ່າ.
ແມ່ນບໍ່ວັນສຸກ?
ແມ່ນບໍ່?
ມາຈາກງານເກີດນ້ອງເຕີ.
ຮະ? ວັນເກີດໃຊ່ບໍ່? ແມ່ນບໍ່? ວັນທີຫຍັງມື້ນີ້ປະ?
ວັນທີ 2.
ວັນທີ 2.
ວັນທີ 3 ບໍ່ວັນເກີດນະ? ແມ່ນ.
ວັນທີ 3 ເດືອນຫຍັງມື້ນີ້?
ເດືອນ 11.
ປ້າ <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມົວແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າ ມົວແຕ່ເຮັດວຽກ. ໂອ້ຍ
ແມ່ນບໍ່ ຄືຈຳໄດ້ແທ້?
ບໍ່ ເຈົ້າຄືຈຳໄດ້? ເອີ ສົງໄສຊິເພິ່ນຊິຈື່ວ່າອັນຕອນກ່ຽວເຂົ້າໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າວັນເກີດຕ້ອງກ່ຽວເຂົ້າແຕ່ລະປີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝົດແລ້ວເນາະ. ອໍ ໂອ້ຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆລູກເອີຍ. ໂອ້ຍ ຈົນມົວແຕ່ເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ ລືມວັນເກີດລູກ. ຕາຍ ບໍ່ໄດ້ເຄ້ກ ບໍ່ໄດ້ເຄ້ກດອກ ແມ່ຍັງກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ແລ້ວລູກເອີຍ. ແມ່ກໍກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ແລ້ວຊ້ຳ ແຕ່ເກົ່າກະຂຶ້ນມາແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າຈົນຄ່ຳຈົນມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊື້ເຄ້ກໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ແຕ່ປີນີ້ຈັກຊິໄດ້ໃດແຫຼະ ກ່ຽວເຂົ້າກໍບໍ່ແລ້ວ ມີປີໜຶ່ງລືມເລີຍ ກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ແລ້ວກໍພາກັນຂົນເຂົ້າຂົນນ້ຳຄ່ຳ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ອັນຊື້ເຄ້ກໃຫ້ເພິ່ນຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ກໍຄືເກົ່າແຫຼະ.
ປີນີ້ຄືຊິຄືປີຜ່ານມາແຫຼະ ຂ້ອຍວ່າປ້າເອີຍ ລືມອີ່ຫຼໍໄດ້ນີ້. ອໍ ໂຕ ວັນທີ 3 ເດືອນ 11 ເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນວັນເກີດໄອ້ເຕີມື້ອື່ນ. ລືມເລີຍລູກ ແມ່ລືມອີ່ຫຼີ. ບາຍຊະ ມື້ອື່ນຄ່ຳ ຂົນເຂົ້າບໍ່ຄ່ຳນະ ກໍແມ່ຊິໄປຊື້ມາໃຫ້ເດີຊະເດີ. ໄປ ແມ່ໄປເດີຊະ. ສະບາຍດີກໍຊະລູກ ໄປໂຮງຮຽນ. ໂດຍ ລືມເອົາເງິນໃຫ້ລູກແລ້ວ ໄປໂຮງຮຽນກັບພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປ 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 ໄປທົ່ງນາພຸ້ນແຫຼະ ແມ່ກໍໄປ. ຕ້າ ໄປຖືເອົາເກີບນະເຮົານະ ໄປ. ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນໂດຍ ດຽວແມ່ຊິໄປຊື້ໃຫ້ ຄັນບໍ່ລືມ. ໄປເອົາເກີບມາ ເອົາເກີບໃຫ້ນ້ອງແດ່ ມາເອົາເສື່ອກັບສາດມາໃຫ້ແມ່ແດ່ ອັນໝອນນະ. ໄປຊະໄປ ແມ່ໄປນາກໍໄດ້ຊະເດີລູກເດີ. ເອົາເງິນນີ້ ໃຫ້ເງິນມື້ລະ 2,000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນບໍ່ຍາກດອກ.
แต่มันขึ้นมา
โดย
เกี่ยวข้าวกะมื้ออื่นจั่งไป
โดย โดย ฟังเบิ่งมื้ออื่นดูเอ้ย คันมันบ่ค่ำบ่มืดแม่สิไปซื้อให้เค้กกะเด้
อ โดย
เอาไปซะ ไป มาเสื่อหมอนมา
ตามเคย
ตามเคยพี่น้องเอ้ย มีปีหนึ่งบ่ได้ซื้อเค้กให้เพิ่นเลย พากันเกี่ยวข้าวซี่แหละ ขนข้าวค่ำก็เลยลืมเลย ขี้บาปลูกข่อย ไป ไปมื้ออื่นซะ ไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียน เฮียนจับเจือลูกเด้อ ไอ้สิมี โดย สบายดีลูก โดย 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 ไป ไอ้ต้าเฮา มื้อใดวันเกิดบักหล้า วันเกิดบักหล้าผ่านมาแล้วลูก ถือเอาเกิบไว้ลูก ผ่านมาแล้ว ไปหาไปนาคือเก่าหั่นน่ะ บัดมีโฮงเฮียนปีหน้าก่อน ใหญ่ก่อนเนาะ จั่งไปโฮงเฮียนเนาะ 5 ปีเพิ่นให้ไปฝากโฮงเฮียนกับพี่น้องเอ้ย แต่นี่หากได้ 3 ปีเนาะ ไป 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 ลงไปท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้องเตอร์ก็ไปไฮ่ไปนาคือเก่า เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแหละเนาะ ยังเหิงเติบอยู่ดอก ยังอีกหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ไป ถือเอาเกิบนั่น ไป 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 ไปเด้อ ไป ไปโฮงเฮียนนะบ่ลูก ไป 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 เฮาก็ไปท่งนา บัดนี้อ้ายไปโฮงเฮียนได้ก็ไปซิมี่ก็ได้ ไอ้ต้าก็ไปไฮ่ไปนาคือเก่า ไปอยู่ฮ่มม่วงพู้นแหละเด้อลูกเด้อ แคมห้วยพู้นแหละ น้องเชอร์กะย่านลาวไปนาแม่ตุ้ย มื้อนี้ย่านไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทางคนงานเพิ่น ทางบ่าวจันเพิ่นคือว่าไปเอาคนงานนาบ่าวเสียงเนาะ ไปซะ ไปเบิ่ง ไปชมเกี่ยวข้าวคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่กับท่งไฮ่ท่งนากับธรรมชาติคือเก่าเนาะ แดดแต่เช้าเลยมื้อนี้กะผู้ แดดออกแต่เช้าเลยต้าเอ้ย ใครแน่ที่ได้เอารถพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่เนาะ ทางประตูเพิ่นก็มามัดซอย แล้วก็เลยเอารถไถแก่เอาแน่ มันก็ดีกว่าเฮาหาบอยู่เนาะ เพราะว่ามันไกลพี่น้องเอ้ย เอาไปดูนะ ผู้คอยเตอร์ก็เกี่ยวงบอยู่ถ่าอยู่ลุ่มผู้ เกี่ยวยังไกลแท้ว่าลงไปเกี่ยวใต้ผู้ ไปยังนะ บ่ได้เอารถไปได้ลูกละ
ได้ดินด้วยไถ
ไป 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 เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอยู่บ่อนเฮาเกี่ยวข้าวพุ้นเนาะ พุ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัดภาพมาวันนี้มาฮอดบ่อนเฮาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ โดย โดย อ่ะ เอาติบข้าวเด้อ เด้อ คันเจ้าอยากจะโจกกิน โดย โดย นี่ติบข้าวพี่น้องเอ้ย เต้าน้ำผู้ เต้าไว้คันนาผู้เมื่อวานนี่ พักก่อนเนาะ เนี่ยข้าวเฮาเกี่ยวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเมื่อวานนี่ อันนี้ยังมัดบ่เบิด เมื่อวานนี่ก็ได้ไฮ่บักใหญ่เนาะ เฮาขนขึ้นผู้ ย่างมาไกลหมู่บ้านเติบพี่น้องเอ้ย แคมห้วยเนาะ ให้เพิ่นอยู่ฮ่มคือเก่ามื้อนี้ อ่ะลูกละ นมเด้อนี่เด้อ นม ใช่ จ้า ไม่ยัง <laughs> ไม่แต่บ่ได้เอา บ่ได้ซื้อขนมมาไว้ให้ครับ อ้าวลูก นี่เด้อ กิน แนมน่ะ มีปิ้งปลามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย แกะดู นั่งถ่าแม่เด้อ อ้าว กินลูกละ โดย นั่งเด้อ แม่ไปเกี่ยวข้าวคือเก่ามื้อนี้กะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวอีกแล้ว ไป นั่งถ่าเด้อซะลูกหล่าเด้อ โดย แม่ถ่ายคลิปแล้ว แม่จะเอามาให้เบิ่งเด้อ อยากได้โทรศัพท์พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็บ่มีหมู่เนาะ น้องเตอร์ก็มาเกี่ยวข้าวนาหว่านคือเก่า ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางลุ่มพุ้นก็ยังสองไฮ่บักใหญ่เนาะ ตัวนี้ไฮ่ที่เฮาเกี่ยวเมื่อวานนี่ อันนี้ เพิ่นนั่งอยู่ฮ่มพุ้นแหละถ่า เสียงปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย นาใกล้ๆ นาแม่น้องเตยแหละ เพิ่นเกี่ยวแล้ว แล้วเพิ่นปั่น ห่าน แม่ลืมเอากุ๊บมันแหละลูกเอ้ย แดดคือเก่าอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่มีฮอดอันนั้น มีฮอดงุนเมฆเนาะ คำแดดกับคำลมกับพอเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้มันถ้ามันแดดแต่บ่ลมเนี่ย โอ้ย เมื่อย ทางป้าเพิ่นกะยังเฮ็ดแต่งอยู่ แต่งกินอยู่ เดี๋ยวมาตามหลังเพิ่นแหละเนาะ แม่น้องเตอร์ลงมาก่อน พอเตอร์เพิ่นเกี่ยวทางรถนำหั่นพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ ทางรถเมือพุ้น ยังเกี่ยวอยู่ เดี๋ยวลงมานำหลัง แม่น้องเตอร์เกี่ยวถ่าเนาะ โดย เป็นจังไดก็เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องเตอร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด ได้อยู่แต่ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละ บ่ได้ไปไสคือเก่า มื้อนี้ก็ได้ เบิ่ง ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เสียงปั่นข้าวนาเพิ่นขึ้นๆอยู่พี่น้องเอ้ย เสียงนะก็ใส่ถุงมือก่อนเนาะ โดย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนเช้ามื้อนี้เนาะ ตอนเช้าคือเก่า ตอนเช้ากะเฮากะสิเกี่ยวพี่น้องเอ้ย พอดีตกกันตอนบ่ายมากะ เฮากะสิมัดพากันขนเนาะ เมื่อวานนี่ก็ยังขนบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ได้ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง ดีเท่าเฮาได้เอารถแก่เอา มันก็สบายขึ้นหน่อยนึง โดย <laughs> กองกะบ่ลูก เออ เดือนนะ เดือนดาวนะ ใส่ถุงมือพี่น้องเอ้ย ยันบาดเนาะ ตอนนี้ก็ยังฮ่มไม้ ยังบ่ได้แดดฮอดเนาะ แม่เตอร์เกี่ยวอยู่ฮ่มนี่แหละ มัวแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ลืมฮอดวันเกิดอันน้องเตอร์เพิ่น ถ้าเพิ่นถามเมื่อกี้นี่เนาะ อันเพิ่นจื่อวันเกิดเพิ่นน่ะ มันสิเป็นแบบอันตอนเฮาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยถามแม่เมื่อกี้นี่ว่าวันหยัง แม่ก็บ่จักว่าเพิ่นถามหยังเนาะ แม่ก็ว่า โอ้ จักวันหยังแล้ว โตไปโรงเรียนว่ะ ทวง บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้อง บ่ได้จัดงานวันเกิดวันเกิดให้ลูกหรอก เพราะว่าแม่เตอร์กะมีแต่ซื้อเค้กให้เพิ่นแต่ละปีกะเนาะ อันมันกะยากเวียกยากงานซี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อละเว็นกะบ่ได้นั่นดอก ลืม แม่เตอร์ก็ได้ พอดีวันที่ 3 วันที่ 3 เดือนหน้า อันเดือนนี้เนาะ วันที่ 3 ก็คือมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย วันที่ 3 พฤศจิกาเป็นวันเกิดของน้องเตอร์เพิ่น เพิ่นทวงเมื่อกี้นี่ อันมีปีก่อนพุ้นนะ หลายปีแหละ นี่ก็เป็น 6 ปีพี่น้องเอ้ย ได้ 6 ปี 6 ขวบเนาะ มื้ออื่นนี่ก็ 6 ขวบเต็ม อันแม่ก็พากันขนข้าวขนน้ำไปซี่แหละพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดเนาะ จักลมจักฝน แล้วก็ช่วงปีมันที่มันอันนั่นนะ ฝนนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้อันนั้น บ่ได้คิดดอก ลืมฮอดซื้อเค้กให้ลูกปีก่อนนะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปีนั่นเนาะ ลืมบ่ได้ซื้อให้เพิ่นดอกปีนึง นี่ก็บ่ได้เฮ็ดอันใหญ่โตหรอกเนาะ ก็พอซื้อเค้กให้ลูกได้เป่า เพราะว่าฮู้จักวันเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ ปีนี้ก็เพิ่นทวงเลยเด้ คือสิได้ไปซื้อให้เพิ่นนี่แหละ หลังจากเฮาขึ้นไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย อื่นเช้าพุ้นแหละ ให้พ่อเพิ่นไปซื้อให้ ลืมฮอดมื้อฮอดวันแหละ มัวแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มัวแต่บุกกับเวียกกับงาน ป่านนี้ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวนาหว่านเฮาหั่นแหละ อันนี้ก็ได้ยังบ่ได้แล้ว เกี่ยว หากะมาเกี่ยวสองมื้อเนาะ นาหว่านนี่ก็ได้ งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ปีหน้าถ้าอยู่ดีมีแฮง แมงเตอร์สิหว่านเบิดเลย หว่านเอาเลยน่ะ พอนั่นอยู่ งามอยู่ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยัง คือสิงามกว่านี้เนาะ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ พอส่ำนี้แหละ ให้มันคือเฮาลำกะบ่คือปานใดแหละ กะอย่ามัน เฮาก็เฮ็ดตามเนี้ย บ่อนใดมันอยากเสียงห่างแน่ มันกะพวงใหญ่อยู่ คือเฮาลำนี่แหละเนาะ แมงเตอร์กะสิยากถ่ายคลิปพร้อม แล้วกะถ่ายอีกจักเล็กจักน้อย พอได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปให้ทางลูกเบิ่งโทรศัพท์นำแน่ เพราะว่าเพิ่นอยู่แน่ พอได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ บ่เบิ่งเพิ่นกะสงสารเพิ่นนั่งอยู่คนเดียว ดึงหญ้าดึงยุหั่นแหละ ดิ้นไป อยากถ่ายคลิปอันลง YouTube แน่ อยากโทรศัพท์ให้ลูกเบิ่งแน่ อะไรก็ได้ เฮ็ดจังไดก็กดเบิ่งกดชมให้แม่น้องค๊อปเตอร์ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์ได้เฮ็ดคลิปต่อไปอีกเนาะ พอได้มีกำลังใจ ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้แม่น้องเตอร์แน่ โดย นั่งถ่าลูกหล่ะ อยากกินข้าวก็จกกินเอาเด้อลูกเด้อ กินข้าวก็จกกินโลด แม่เอาไว้ให้ได้ติบข้าวนะลูกเอ้ย ยอดวิวก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ล่ำน้อยล่ำหลายนี่แหละ ถ่ายไปนั่นแหละ ถ่ายยังแต่ละมื้อก็ถ่ายแต่นำข้าวนำน้ำคือเก่านี่แล้ว ยามไฮ่ยามนา ค่ำมาแหละ เมือ แจ้งมาแหละ ลงมาไฮ่นาคือเก่า เท่านั้นแหละเนาะ แต่ว่ามืดไปจักพี่น้องเอ้ย อย่าว่าแดดส่องมาพี้บ่ จักเห็นหรือบ่เนาะ แล้วแต่สิเป็นไป อันนี้ก็ได้ถ่ายไปกับพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ โดย เก็บตั๊กแตนแมงมันไปให้ลูกนำ เกี่ยวข้าวไปนำ เห็นแมงมันก็เก็บเอานำ กินแล้วเด้อข้าวเด้อ เด้อ เจ้าอยากเจ้ากินแล้วเด้อหล่าเด้อ คุบแม่ไว้หั่นแน่ ย่านหมาเหยียบ คุบแม่ลูกเอ้ย เกี่ยวอยู่ฮ่มพี่น้องเอ้ย ฮ่มแดดยังบ่ฮ้อนเนาะ แดดกำลังอันนั้นอยู่ ยังบ่อันพ้นต้นไม้ ปั่นอีกรอบนี้กะเบิดแหละ ปั่นอีกสองรอบ เฮาปั่นสองรอบเนาะ รอบแรกนี่กะ รอบนี้แล้วทั่วแล้วบัด เสียงปั่นข้าวตึ้นๆอยู่ เพิ่นปั่นข้าว แล้วบ่ไฮ่นี่มื้อนี้เนาะ ผ่านใส่ตอเฟืองเลยมันแดด แห้งไว แดดได้ต้าเอ้ย แดดฮอดเลย เอากุบมาให้แม่แน่ เออ แดดฮอดแดดลูกละ เอากุบมาให้แม่แน่ ลงมาหั้นแล้ว กุบแม่ได้ แม่จะไปเอาแล้ว โอ้ย มันแดดเลย เอากุ๊บมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ กินนี่ห่มอยู่ แดดมาฮอดเลย โอ้ย แดดมื้อนี้ก็ได้ แดดแต่เช้าเลยเนาะ โอ้ ทางป้าทางลุงเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวอยู่พุ้น เจนั่น เตอร์ไปหากุ๊บมาใส่ก่อนบัดนี้ นะ เกี่ยวนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ ให้ โอ้ ยังเหลือพุ้น ลุ่มพุ้น สองไฮ่ แต่มันเป็นไฮ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ฮะ เอากุ๊บก่อน กุ๊บมาใส่ก่อน พี่ ให้ตาเพิ่นนั่งอยู่โฮมแคมห้วยพี่ โอ้ย ใส่กุ๊บแม่ได้ลูก แกยังเสือนะลูกหลานคำแพงแม่ เออ ขอดไว้แม่กินเบิดแล้วบ่ขนมเจ้านะ อันเคฟเจ้านะ
ยัง
ยังกินลูกละ กินเด้อข้าวเด้อแพงเด้อ แม่ไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ ใส่กุ๊บแม่เลย เฮ็ด
จ้า
เฮ้ย ฮ่า
แม่ก็ทับ
เบิ่งใช้เชือกแก้ยัง <laughs> บักหลาอยู่ผู้เดียวป้าลุงจ้ะ บอกป้าลุงเนาะ
อยู่ผู้เดียวจ้าแม่
อยู่กับอีแม่ได้แม่เกี่ยวข้าวเด้อลูกเด้อ
โอเคป้าลุง
โอเคป้าลุงเอ้ยจ้ะ บักหลานอนอยู่ถ่าเด้อเด้อ
แม่นอนเจ้ายังนะบ่
อยากได้โทรศัพท์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วกันเนาะ ได้จบคลิปอีกแล้วบาดนี้ โอ้ย อันนั้นเนาะ ญาติโทรศัพท์กัน ตะกี้มีอยู่สองเครื่อง พอให้เพิ่นเบิ่งอัน เครื่องกระตุ้นพี่น้องเอ้ย มันนี่รถ สายสากแบตบ่เข้ารถ บ่แล้วเลย บ่ได้ยังบ่ได้ไปซื้อเลย ฮะ ไปซะไป เดี๋ยวสิจบคลิปแล้วซะเนาะ พอให้เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ ต้องให้ยั่วเอาโทรศัพท์ยั่วแน่เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่าหั่นแหละ เป็นจังใดกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย แมงเตอร์ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ เว้าหยังไปกะ อันบ่ม่วนใดกะเม้นเข้ามาติชมกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เบิดสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนเนาะ โอ้ เป็นกำลังใจให้แมงเตอร์เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า มื้อนี้กะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวตอนสวยๆจักหน่อยเฮาก็พากันมามัดเนาะ โอ้ ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย มัดบ่แล้วเมื่อวานนี่ โอ้ ทางป้าทางลุงเพิ่นก็เกี่ยวอยู่พุ้น
แม่น้องกินบ่เลย
โดย ป้าไปแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเด้อ สบายดี เอาโทรศัพท์ให้ลูกเล่นก่อนพี่น้องเอ้ย ใช้สบายดี อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดี
เอา ใช้ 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 เอาเบิ่งแน่ เบิ่งแก้เสื้อให้ยังลูกนั่น นุ่งเสื้อลูกละ มีแต่กระดูก โดย สบายดีเด้อ ไปแล้วป้าลุงจ้ะ บอกป้าลุงเบิ่งคลิปหน่อยเด้อ
เบิ่งคลิปน้องโตนี่เด้อ
เบิ่งคลิปน้องเตอร์เด้อ <laughs> โดย โดย ไปได้ สบายดีเด้อพี่น้อง
น้องโต
โดย สบายดี ยังกับผัว